ครับวันนี้มาพบกับ โฮ๊ะ ชาแนล เลขเด็ดนะครับ วันนี้มาแนะนำงูเขียวพระอินทร์นะครับ นี่ครับ พี่น้องประชาชนแจ้งมานะครับ ทางเราก็ไปจับมาเพื่อ นำปล่อยสู่ธรรมชาติกันต่อไปครับ งูเขียวพระอินทร์นะครับ หรือ มีชื่อเรียกว่างูสามัญประจำบ้าน เพราะอะไรครับ น้อง ชอบ เข้ามาอยู่ในบ้านครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูกันครับ มา ตัวเล็กเร็วตัวเล็กออกมาเร็ว มาเร็วเร็วตัวเล็ก ออกมาให้พี่ๆเขาดูก่อนเร็ว เร็วเป็นงูไม่มีพิษนะครับ ไม่เชิงว่าไม่มีพิษนะมีพิษอ่อนนะครับไม่อันตรายเนาะ ชอบกินจิ้งจก กินแมลงนะครับ นี่ครับงูสามัญประจำบ้าน ไม่ยอมออกครับ มาออกมาหน่อยเร็ว ออกมาโชว์ตัวหน่อยเร็ว นี่ออกมาแล้ว นี่ครับ งูเขียว ถ้า คนที่ลองได้สัมผัสหรือได้กลิ่นจะรู้ว่าเหม็นเขียวจริงๆครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมน้องน่ารักไหมครับ นี่ ดูกันชัดๆครับ จากที่เมื่อวานบอกว่าจะ เอางูเหลือมให้ดู เอาไปงูเขียวก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยนะครับ กัดเหมือนกันนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับเขียวพระอินทร์ พิษอ่อนครับงูสามัญประจำบ้านครับพบได้ ถ้าใครเจอก็อย่าทำร้ายน้องนะครับ น้องช่วยกินแมลงช่วยกำจัดแมลงเล็กๆจิ้งจกของเรา ดูตาดูตา ปึ๊บ หรือถ้าใครอยากชมอยากดูก็ลองไปที่สถานีดับเพลิงใกล้บ้านท่านนะครับ ว่าพี่ๆเขาจะช่วย จับจากบ้านเรือนประชาชนที่เขาแจ้งมาเนาะแล้วก็จะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเอางูเหลือม มาให้ชมกัน วันนั้นผมไปจับมาเนาะตอนจับมา ปกติเนาะมาถึงสถานี ปรากฏว่าไข่ออกมาใน ขวดน้ำพลาสติกแล้วเนาะเดี๋ยวผมลงรูปตามให้ดูแล้วกันผมถ่ายไว้อยู่ นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดียังไม่มีขาตั้งกล้องเนาะก็เลย อาจจะดูยากๆหน่อย สวัสดีสวัสดีกันเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีกันเร็ว สวัสดีฉันชื่อ งูเขียวพระอินทร์นะ อย่าทำร้ายฉันนะ ฉันจะช่วยกินแมลงกินจิ้งจกให้ ที่บ้านนะ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเอาน้องใส่ขวดแล้วก็เอาไปปล่อยกันครับ